นะกิจกรรมพวกนี้ต้องได้ตังค์ เขายืมเครื่องไม้เครื่องมือออกไปเราจะคีย์ข้อมูลยังไงนะฮะ เราไปเยี่ยมแต่ละครั้งคิดเป็นเงินเท่าไหร่ นึกออกไหมฮะ แต่ถ้าถ้าถ้าเราทำดีต่อไปนี่ คิดเป็นแพ็กเกจเลย เวลาไปเยี่ยมผมคิดว่า คนมีสตังค์หรือคนที่เกษียณเนี่ยเขาต้องเตรียมเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับให้หมอพยาบาลมาเยี่ยมนะ อาจจะเดือนละหมื่นหนึ่งถ้าเป็นผมแก่ๆผมก็เอานะมีคนมาเยี่ยมผมนะ เดือนละครั้งสองครั้งนึกออกไหมตั้งงบไปเลย แล้วก็จ้าง caregiver ด้วยเดือนละสักหมื่นหนึ่ง caregiver จะเป็นอาชีพที่ดีแล้วต่อไปเนี่ยกิจกรรมเราจะทำให้คนมีอาชีพเพิ่มขึ้นอีก เห็นด้วยไหมฮะนะ แล้วก็ส่งเสริมนะโรงเรียนไหนที่เขาเขาเปิดสอนต้องขออนุญาตกระทรวงศึกษาธิการนะ เนี่ยพี่ๆเราคนไหนเกษียณเนี่ยผมจะกระตุ้นให้ไปสร้างโรงเรียน ลงทุนห้องแถวก็ได้ฮะขออนุญาตเสร็จผมจะให้โรงพยาบาลเนี่ยเป็นแหล่งฝึกงาน แหล่งฝึกงานให้ให้ caregiver แล้วขอให้อบตส่ง ทุนอบจอบตอย่างเงี้ยอบจอบต ส่งอบตละหนึ่งสองคน เขาก็ส่งเข้ามาเรียนโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ก็มาฝึกโรงพยาบาลเพราะส่งเงินให้โรงพยาบาลค่าสอนด้วย เสร็จแล้วก็ คนที่นอนติดเตียงเขาก็จ้างอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่พอนะถ้าที่ผมสังเกตดู งานเยอะเลยอ่ะ เงินเดือนสูงด้วยนะเดี๋ยวนี้ หมื่นห้าแล้วมั้งขั้นต่ำ พอๆกับพยาบาลจบใหม่เลย caregiver นี่นะ ผมเห็นบางคนไปเรียนลูกคนรวยเขาไปเรียนนะ ผมก็สงสัยว่าทำไมไปเรียนพ่อแม่ก็รวยเขา เขาบอกว่ามาไว้ดูพ่อแม่เขาบอกอย่างนี้นะ จบปริญญาแล้วด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นคิดเป็นแพ็กเกจได้เลยนะนี่ขายไอเดียไปเลยนะแล้วก็พัฒนากำลังคนนี่สำคัญที่ผมพูดไปแล้วตั้งแต่ แพทย์พยาบาลทีมหมอครอบครัว caregiver นี่ฮะ เต็มพื้นที่เราเลย หลังจากที่เรารู้ข้อมูลคนไข้แล้ว เราสามารถผลิตคนนี้ลงไปถึงนั่นเลยนะฮะ แล้วก็ระบบข้อมูลสารสนเทศ ไอทีเดี๋ยวจะมีการพูดกันตอนบ่ายนี้มั้งฮะ เราก็จะเบื้องต้นก็คงอยากจะ implement ลงไป ก่อนเพราะว่ากรรมการเขาคุยกันหลายรอบแล้ว แล้วก็ท่านเจออะไร จะต้องปรับท่านก็ feedback มากรรมการเขาจะมาแก้ นะ เพราะคือถ้าสามารถใช้ได้หมดเนี่ยนะ ผมจะรู้ข้อมูลทั้งเขตเลย ที่ที่พูดอ่ะนะก็จะสามารถที่จะ นำไปแก้ไขปัญหาของเขตได้ ตั้งงบประมาณได้ขับเคลื่อนระดับใหญ่ให้ท่านทั้งหลายนะครับ ระบบยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ต่างๆนี้ก็เป็นงบปกติของท่านไป แต่ว่าหลังจากที่เปิด เป็นไงครับ ผอ.ทุกท่าน ผอ.ครับต่างๆเนี่ยถ้าเข้าใจเนี่ย จะดีมากเลยนะเพราะว่า ชาวบ้านเขาจะค่อนข้างจะเชื่อถือ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะ ไปพูดนิดเดียวรับเงินบริจาคมา เป็นไงหมอพันวดีนะ โอ้ห้าหกแสนแล้วโรงพยาบาลสุรินทร์เนี่ย เผลอๆได้ถังออกซิเจนได้อะไรรถเข็นมาหมดเลยอ่ะ ผมแทบไม่ต้องซื้อเลยนะคุณหมอขอแบมือขออะไรผมไม่ต้องอาศัยเงินบำรุงละ ขอแอร์ขอคอมพิวเตอร์ซื้อให้เลย จากเงินกองทุนบริจาค ที่ที่ผมพูดเนี่ยไม่ต้องไปขอใครเลยฮะนี่ยาเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ย เพราะเขาเห็นว่า ชีวิตชีวิตเราชีวิตคนน่ะเราทำบุญกับคนก็ยิ่งจะ ย้อนมาใส่ตัวนะ ก็ไม่รู้ วันหนึ่งเราต้องนอนติดเตียงบ้างอ่ะ เราทำบุญไว้ก็จะมีคนมาดูแลเราตอนที่เราติดเตียงนะทุกคนมีสิทธิ์เป็นมนุษย์รถเข็นนะฮะ แน่นอนนะฮะถ้าเราอายุยืนเรามักจะ เป็นแน่ๆเนาะอาจารย์ปนวดีเนาะ มีโอกาสละ มีโอกาส อายุยืนยาวขึ้นผู้สูงอายุ สุรินทร์นี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของเขตสิบสามใช่ไหมฮะ สุรินทร์ยืนมากเลยนะ ผู้สูงอายุเยอะผมขาวเต็มเลย ผมไปที่ไหน บางจังหวัดหายากนะผมผมขาวขาวงอกเลยนะ สุรินทร์อายุยืนนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะมากเลย นะ โอเคครับทีนี้อีกอันหนึ่งการเงินการคลังนี่ก็ต้องขอ เดี๋ยวจะต่อรองระดับเขตให้นะฮะ นโยบายการบริหาร policy ก็ การมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆนะครับอันนี้ที่อันที่เจ็ดนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยฮะ ถ้าถ้าเราพูดถึงโครงการนี้ใครก็ อยากจะช่วยที่ผมบอกไปแล้วนะ ภาคเอกชนอบจนี่สำคัญ ที่นครพนมอบจซื้อรถให้ทุกคับเลยนะ รถรถยนต์คันหนึ่งเป็นแบบปิกอัพที่มีหลังคา แต่สภาพอย่างดีเลยนะ เป้าหมายก็คือส่งคนที่ สำคัญเนี่ยนะคนที่ติดสายระยงระยางเนี่ยที่เราไม่จำเป็นต้องให้นอนโรงพยาบาลนี่กลับบ้าน ส่วนใหญ่เราไม่มีนะโรงพยาบาล เวลาฉุกเฉินหนึ่งหกเก้าเรามีรถไปรับเขา แต่เวลาเขา จะส่งกลับบ้านให้หารถไปเองใช่ไหมฮะ แต่ที่นครพนมนายกอบจให้เลย เราก็ไว้ส่งคนไข้คนไข้กลับบ้านที่คนไข้ยากจนนะพวกนี้ เหมือนพระสงฆ์ท่านก็บ่นเหมือนกันบางที เวลามาเราก็เอารถไปรับท่านแต่ว่าท่านจะกลับบ้านท่านไม่มีรถกลับอย่างนี้นะเราก็ใช้รถคันนี้ได้ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมนี่สำคัญนะฮะ ผมคิดว่าโครงการแบบนี้เวลาทำ ไปขออบจขอ นายกเทศบาลได้นะการไปเยี่ยมในชุมชนต่างๆแต่ว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่ ที่อยากจะแลกเปลี่ยนพวกเราคือ ที่นครพนมมีอันหนึ่งเขาเรียก senior card นะ Senior Card ที่เขาออกเป็นบัตร ให้คนที่อายุเกิน หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะ ก็บัตรนี้ทางนายกแกก็ไปเจรจาไว้ทุกจุดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารสถานที่จอดรถต่างๆนะถ้าเห็นบัตรนี้นี่ วี ไอ พี เลยนะ โอ้ทุกคนหกสิบห้าปีในเขตเทศบาลตั้ง สามพัน คนนะฮะ เยอะมากนะ ตอนนี้คนชนบทเข้าเมืองด้วยนะอยู่ตามหมู่บ้านจัดสรรทำอะไร แต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีที่ว่าเราเอื้ออาทรต่อผู้สูงอายุ คราวนี้ก็เลยยังไม่ได้ขายไอเดียทางทางนายกเทศบาลท่านทั้งหลาย แต่พวกเราไม่ควรทำเองหรอกนะให้ให้ทางท้องถิ่นเขาทำอบจอะไรเขาทำ แต่ว่าเราอาจจะอำนวยความสะดวกเขาถ้าเห็นบัตรนี้นะ เวลาเข้ามาโรงพยาบาลมานวดผมก็ให้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะฝังเข็มลดลด สิบเปอร์เซ็นต์ เขาเอาแล้วฮะ แล้วก็ fast track ก็คือหมายความว่า นอกจากเจ็ดสิบห้าปีไม่มีคิวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเห็น Senior Card ก็ไม่มีคิวด้วยไปโรงพยาบาลนะ หมายความว่าลัดขั้นตอนไป เป็น fast track เข้าไปอาจจะจองมาทางออนไลน์ได้ ผู้สูงอายุ ยุค เบบี้บูมยุคสงครามโลกเนี่ยนะเป็นคนมีตังค์นะส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านก็มั่นคงนะ เพราะฉะนั้นในนี้ก็เป็นจุดทำเงินให้เราด้วยนะ แล้วบางที ถึงไม่ทำเงินท่านก็จะบอกคนมาช่วยบริจาคด้วยสำคัญนะ นะการมีส่วนร่วม ก็มีหลายวิธีนะ หลายโรงพยาบาลที่บอกว่าเออ ทำไปแล้วขาดทุนขาดทุนก็ มันอยู่ที่ความคิดมากกว่าเรื่องเงินไม่ใช่สำคัญเท่าไหร่หรอก มันจะ คิดเอาเงินจาก เอาเอาพ็อกเก็ตจากคนอื่น ช่วยเราได้อย่างไรนะฮะนะ ขายไอเดียนะ เปิดปุ๊บได้เงินห้าแสนจะเป็นล้านแล้วมั้งตอนนี้นะ ชาวบ้านช่วยบริจาคเข้ามาพอรู้ว่าเราดูแลคนไข้ในชุมชน แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็ขอโครงการไปที่กองทุนตำบล ของเทศบาลด้วยของเทศบาลต่างๆ อาจจะเป็นค่ารถค่าลาค่าน้ำมันคุณหมอพยาบาล Family Care Team ที่ออกไปเยี่ยม หรือ gift set นี่ทำได้นะ แต่ว่าคนที่จะพูดมีน้ำหนักหน่อยน่าจะเป็นผอ.โรงพยาบาลอ่ะผอ.ครับอ่ะ กับสสอเนี่ยสองคนนี้ พยายามขายไอเดียให้ชาวบ้านคนมีตังค์นี่นะหรือนายก นายก ท่านพอรู้ว่าลูกบ้านเนี่ย เราส่งกลับไปนอนติดเตียงท่านก็มี gift set ไปเยี่ยมเลย ได้คะแนนด้วยนะ นายกอบตได้คะแนนด้วย ยิ่งยิ่งไปเยี่ยมแล้วก็ คนเราเวลาจะ เข้าใจกันในตอนที่ยากลำบากนะครับนะ นะนี่ก็ก็เป็นส่วนที่ เขาย่อยลงไปจนถึง caregiver นะครับนะ เช่นว่าเรื่องของ Seven Block เนี่ยนะฮะ Service Delivery ก็ ทางเขตนี้เราจะมี Long Term Care Center ศูนย์เรียนรู้ด้วยนะ ของของตำบลต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแต่ละจังหวัดนอกจากไปทำที่ ที่โรงพยาบาลจังหวัดใหญ่ๆ โรงพยาบาลนางรองปราสาทอย่างนี้นะ ปากช่อง กลุ่มที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆ บัวใหญ่พิมายหรือเปล่าฮะทำ โรงพยาบาลใหญ่ๆนี้ทำแล้วก็ให้ ตำบลใกล้ๆเข้าไปดู อำเภอใกล้ๆเข้าไปดู นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ ผมคิดว่าส่วนใหญ่เวลาเราอบรมไปเนี่ย พวกเราจะไม่ยากนะ